พื้นที่เราวางตารางไว้แล้ว นักเรียนก็แข่งไปแล้ว เราจะเลื่อนก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสังเคิล หนองจาน ละลมเวง หรือเยาวชนนักกีฬานะครับ ช่วงนี้ก็ขอเชิญนะครับ ตามตารางแล้วนะครับ ก็วอลเลย์บอลประชาชนหญิง หนองจานพบสังเคิลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้นักกีฬารักษาเวลาเตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาก เพราะฉะนั้นประชาสัมพันธ์ไปยังนักกีฬานะครับ เมื่อเดินทางมาถึงแล้ว ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ รักษาเวลาเพื่อที่เราจะได้
ระบบเสียงในงานกีฬาสีวันนี้นะครับ โรงเรียนบ้านสังเคิล
ครับ ก็
ระบบเสียงในงานกีฬาสีนะ